คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อกับศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai
พ่อแม่พี่น้องดังๆชื่นใจหนึ่งรอบมา Ladies and gentlemen, let's move on. เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงครับผม โอ้โห ตอนนี้
สุดยอดจริงนะ
ต้องบอกว่ากระแสเลือดของนักรบนะครับ อันนี้ก็ชุ่มฉ่ำบนเวที 8 Max Muay Thai แล้ว แตกไป 3 แผลนะครับเมื่อสักครู่นี้ศีรษะ 2 แล้วก็บนใบหน้าอีกหนึ่งด้วยนี่เลยครับ คือเสน่ห์ของศิลปะแม่ไม้ muaythai ที่ทุกอวัยวะของคุณสามารถจะเปลี่ยนให้เป็นอาวุธได้ครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้คู่ชิงเข็มขัด champion โลกพร้อมเงินรางวัล1 ล้านบาทในคู่ที่ 6 นะครับโทมัสคาร์เพนเตอร์จากประเทศอังกฤษครับจะเจอกับเอเดรียนรูบิสนะครับจากประเทศฝรั่งเศสและชิงที่ 3 ครับในคู่ที่ 5 ครับโทเบียสอเล็กซานเดอร์สันจะเจอกับแฮมซ่าเอ็นโกโตเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้ครับ
ระหว่างนี้นะครับเราให้แชมป์ของเราได้พักสักแป๊บหนึ่งเรามาสนุกกันกับ Max Ultimate ดีกว่าครับ
เอาละครับในศึก Max Ultimate ครับในคู่ที่ 3 ครับในมุมน้ำเงินครับนักชกแดนลุงสามประเทศสหรัฐอเมริกาสังกัดค่าย MTM Academy จังหวัดกรุงเทพมหานครวัย 29 ปีคนนี้นี่เป็นนักชกผิวสีนะครับที่มีลีลายียวนกวนประสาทมาก
คนนั้นบอกว่าเป็นนักชกโปรดของผมนะครับซึ่งออกมาเนี่ยแกเป็นคนขี้เล่นเป็นคนสนุกสนานชอบเล่นกล้องแต่ที่สำคัญเป็นหนุ่มขี้เล่นที่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับชกมาบนเวทีถ้าจำไม่ผิด7ครั้งยังไม่เคยแพ้บนเวที8 Max Muay Thai เลย
เอาละครับสถิติการชกชมแล้ว 40 fight ชนะ 25 fight แพ้ 13 fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศสหรัฐอเมริกาสังกัดค่าย MTM Academy Warren Starwon
ปรบมือดังๆต้อนรับหนุ่มขี้เล่นของเราหน่อย คนนี้เป็นหนุ่มขี้เล่นที่ซุกซนนะครับแต่ฝีมือไม่ธรรมดาไม่เคยแพ้บนเวทีของเรา Ladies and gentlemen, welcoming the fighter who has never lost in this arena before, Warren Starwell.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกชาวจังหวัดนครราชสีมาสังกัดค่ายวินดี้สปอร์ตจังหวัดชลบุรีสังกัดสสนวัฒน์วัย 33 ปีสถิติการชกมาแล้ว 107 fight ชนะ 83 fight แพ้ 21 fight ครับ
สถิติดีมากนะครับไม่ธรรมดานะฮะลองดูครับว่าปะทะกับวอร์เรนซึ่งไม่เคยแพ้บนเวที Max อะไรจะเกิดขึ้นมาพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
ครับเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดนครราชสีมาสังกัดค่ายวินดี้สปอร์ตฟ้าสุระสสนวัฒน์
กำลังใจคนไทยอยู่ไหนเอ่ย Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior, representing Thailand, fighting out of Nakhon Ratchasima. 107 professional fights, 83 professional victories. Put your hands together for Fahsura SOR.SOR.NAWAT.
วันนี้สนาม max สเตเดียมเราภาคภูมิใจเหลือเกินครับได้ต้อนรับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง และก็ท่านเป็นโฆษกของนายกรัฐมนตรีนะครับท่านวราเทพรัตนากรนี่ครับ นะครับ ตอนนี้เราได้ คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ โทมัสคาร์เพนเตอร์จากอังกฤษกับเอเดียนรูบิสจากฝรั่งเศสแต่ก่อนที่จะไปชมคู่ชิงอันดับที่3แล้วก็อันดับที่1เข็มขัดทองนะครับเรามี มวยมันประจำสัปดาห์หรือว่า โฟร์แมน หรือว่า max อันติเมตนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ณวัฒน์ ต่อเจริญสุขครับที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษาของบริษัท max muaythai จำกัดโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆบรรยากาศเป็นยังไง
ครับสวั สดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
โอ้โหมีคนถามผมเยอะว่าทำไมคนไทยถึงไม่ได้เข้ารอบ75กิโลกรัม
นะครับ ใช่ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าพี่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับควรรับทราบไว้นิดหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ย ต่างชาติเนี่ยด้วยสรีระของคนต่างชาติใหญ่นะครับสรีระใหญ่คนไทยที่น้ำหนัก75กิโลกรัมเนี่ยเก่งๆหายาก
ครับและจริงๆแล้วทุกสนามเราจะเปิดโอกาสให้กับคนไทยสนามละ1คน
ครับสนามละ1คน
แต่พอคัดแล้ว
ครับ4คนของเราตกรอบไปหมด
<laughs> ตกรอบหมด
ครับ
นะครับโอ้แล้วไม่ธรรมดานะ
เราต้องยอมรับนิดนึงฮะ
เอกชนะชัยอย่างนี้
เอกชนะชัยแก้วสำริดอดีตแชมป์ก็ยังแพ้
ยังแพ้ครับ
ครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าถ้าน้ำหนักใหญ่เนี่ยเราจะค่อนข้างเสียเปรียบต่างชาติ
แต่เราก็ไม่ได้ปิดกั้น
เราไม่ปิดกั้นนะครับ
ถ้าใครมีน้ำหนัก75กิโลหรือ80กิโลเสนอมาได้เลย
เสนอมาได้นะครับเสนอมาได้เรายินดีนะมาเสนอมาที่ max นี่แหละนะครั่บเราก็อยากจะเฟ้นหานักมวยที่น้ำหนักใหญ่ๆไว้ชกกับต่างชาติ
ใช ใช่แล้วก็พร้อมสนับสนุนเด็กไทยด้วย
ครับ พร้อมสนับสนุนสำหรับแน่นอนเลยอันนี้นะ
ฮะ เพราะพี่ณวัฒน์บอกเสมอว่าศิลปะ muaythai เป็นของคนไทยแล้วคนไทยดูฟรีแต่ตอนนี้เข้ามาไม่ได้แล้ว
ใช่ <laughs> ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะท่านจะบอกกำลังเดินทางมาบอก
สนาม เต็ม
<laughs> อยู่ดูที่บ้านเลยนะฮะมันล้นแล้วล้นแล้ว
<laughs> อย่าว่าแต่ที่นั่งเลยครับที่ยืนไม่มีเลยครับตอนนี้
<laughs> ไม่มี การสนาม
นะครับ
max นี้ถ้า เข้าช้าจะไม่มีที่นั่งแต่ถ้ามาช้าไม่มีที่ยืน
ใช่ครับ ฮะ
นะแต่ถ้ายังไม่ได้มาอยู่บ้านดูที่บ้านเลยฮะมาดูทีวีที่บ้านเลยนะฮะ
ดูทีวีเลยนะครับ เปิดช่อง8ดูนะครับอรรถรสและความมันสนุกเหมือนเดิม
ครับก็นี่คือ Max Muay Thai วันนี้ก็เป็นรายการใหญ่เป็น
ครับ
Max World Champion
ครับ
นะครับชิง1ล้านบาทนะครับ 1 ล้านบาท 500,000 บาทนะครับ
1 ล้านบาทครับ 1ล้านบาท แล้วก็ อยากจะทราบ การทำงานอยากพี่นวัดอยากฝากอะไรให้กับแฟนๆรายการบ้างครับ
ครับก็ฝากแฟนๆ max muaythai นะครับช่อง 8 นะครับเปิดกันเยอะๆนะฮะเกิดกดเลข 27 ดูช่อง 8 กันเยอะๆ
เชียร์ max muaythai กันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพราะ กำลังใจจากแฟนๆรายการนั้นจะเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงาน max muaythai ตลอดไปและก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์งานดีๆให้กับแฟนๆรายการตลอดไปครับนี่คือคำมั่นสัญญาของทีมงาน max muaythai ครับอ่ะคู่ที่3ของรายการ max อันติเมทครับฟ้าสุระสสนวัฒน์จากไทยเจอกับวาเรนสตาโวน MTM Academy จากอเมริกา70กิโลกรัมครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณฟิลนี่ขึ้นไปถอดมงคลให้เลยนะครับ
มาเองมาแต่เมื่อวานครับคุณฟิล MTM Academy กรรมการผู้ว่าบนเวทีธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ
ดูครับแม่เป็นนักชกที่ กวนประสาทพอสมควรครับ
ลี
วาเลน
ลาเย้ายวน
วัย 29 ปีครับส่วนทางด้านฟ้าสุระนี่ 33 ปีครับ
โอ้โห
จากนครราชสีมา
ฟ้าสุระนี่ตอนเล็กๆผมจำได้เลยนะครับว่านี่คือสุดยอดไอแอของประเทศไทยเบอร์ต้นๆของประเทศเลยครับ
แต่วันนี้ต้องบอกว่าทางด้านวาเลนก็เป็นนักชกที่ฝีมือดีเบอร์ต้นๆของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันครับในด้าน muaythai
ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของ ฟ้าสุระเลยครับ
ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับสำหรับวาเลนในเวทีนี้โอ้ยทิ้งทิ่มซ้ายมาเลยครับ
โอ้โห อ้าว
นี่ครับงัดศอกใส่ครับฟาสุระ ประเภท IQ ดีเกี่ยวมาล้มจนได้ครับ
โอ้โห แล้วดูลีลาของแกครับ
วันนี้ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่ามีแต่มวยดีๆมวยมันๆครับ
อ้าว
พยายามดันออกมาครับวาเลน
และที่สำคัญรอบชิงอันดับที่3แล้วก็ชิงเข็มขัดทองคำนะครับ อย่าหนีไปไหน
พยายามจะสาดด้วยแข้งซ้ายครับ เป็นมวยซ้ายกับซ้ายครับ กระดูกประสบการณ์นี่นักชกไทยแน่นอนครับ
วาเลนขยับเข้าหาไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีของฟ้าสุระเลยครับดูครับ
ลูกถีบกวนใจครับเกี่ยวได้คือโอ้
โอ
้
ย
ย มาเต็มแข้งเลยครับดอกนี้ แต่วงในนี่ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าสนาม max muaythai นั้นภาคภูมิใจเหลือเกินครับ กับการมาเยือนของอดีตรัฐมนตรี ท่านวราเทพรัตนากรผู้อำนวยการคณะกรรมการกีฬามวยผอ.เดชใจกล้าและก็พันตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรนะครับ
โอ้โหเห็นภูมิกับเมือง pattaya ครับ วันนี้ทุกคนล้วนแต่อยากดูมวยดีๆมวยมันๆครับ
โอ้โห
นี่พยายามโอ้โหมีเหลี่ยมครับ
แล้ว เดี๋ยวสนุกครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับคือบรรยากาศสดๆครับ ในการชิงเข็มขัด ทองในวันนี้ครับสำหรับมวยรอบ Four Man Tournament จะอยู่ในคู่ที่ 5 แล้วก็คู่ที่ 6 ครับ ตอนนี้เป็น คู่มวย Max Ultimate ครับระหว่างฟ้าสุระสสนวัฒน์กับวาเลนสตาโวนจากค่ายมวย MTM Academy ครับจากสหรัฐอเมริกา แข้งซ้ายนี้ครับ
ดูครับโอ้โห
โอ้โหเขาบอกว่าเต็มแข้งจริงครับ
แต่เตะหนักต่อยแรงนะครับ วาเรนคนนี้
ถือว่าเป็นนักชก คุณภาพแล้วก็แคมป์คุณภาพอีกหนึ่งแคมป์ครับ MTM Academy
มีคุณฟิลแล้วก็คุณหมูนะครับ วันนี้คุณฟิลบินเดี่ยว ส่วนคุณหมูนั้นติดภารกิจครับ MTM ตอนนี้ต้องบอกว่าขยายไป 3-4 สาขาแล้วนะครับ
เป็นต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับ สายเลือดใหม่ของวงการ muaythai ครับ
เอา ฟาสุระขยับวางขวา
เอาเลย ดักทีเราได้ครับพยายามจะปัดเหลี่ยม นี่ครับทิ่มซ้ายมาโอ้โหวงใน
โอ้โห อ้าวเจอศอกโอ้แทงซ้ายอยู่ดีๆครับเจอศอกซ้ายเลยครับ
ขยับตอนโอ้โหดักด้วยขวาครับขวาหน้าอ้าวได้ซ้ายคืนเหมือนกันครับวอร์เรน
อ้าว
วงในแม่ ยังไม่ถนัดเกี่ยวไม่ได้ครับ วอร์เรนยังเป็นฝ่ายเดินทิ่มหมัดขวาแยบดักเอาไว้ครับ
โอ้โห
นี่ครับแล้วดีดขวาหน้าสวยครับฟาสุระ
พยายามจะอาศัยลูกเก๋านะครับแต่วาเรนนั้นมีเงี่ยงปลาดุกดูครับ
ลูกนี้ลูกเก่งคือสมรักคำสิงเลยครับ
ใช่ สมรักนั้นเคยต่อยที่ท้องสนามหลวงแล้วก็ใช้ลูกเงี่ยงปลาดุกนะครับทำร้ายเปิดแผลแตกนักชกต่างชาตินี่ต้องบอกว่าเลือดท่วมจอเลยครับ
วันนี้เป็นนักชกต่างชาติมาใช้บ้างครับเดินหน้าเสียบแล้วครับฟาสุระ เสียบขวา
อ้าว
โอ้โหวาเลนเสียบแล้วก็ตามด้วยศอกครับ
โอ้พาสุระโอ้ตีถึงหน้าเลยครับดูครับ
นี่ครับได้เหมือนกันครับวาเลน ไม่ยอมจริงๆครับ
โอ้โห แล้วเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาเลยครับวาเลน พยายามจะต่อย จังหวะสั้นๆครับแล้วกดแขนพาสุระไว้
โอ้โห ฟ้าสุระมาตื้อวงในแล้วครับยกนี้ วางขวานำเข้าใส่เลยครับ
โอ้โห เตะขวาหน้าก่อนเลยครับฟ้าสุระวาเลนพยายามจะต่อยหมัด ฟ้าสุระเสียบซ้าย
โอ้โห เดี๋ยวดูครับจะยียวนออกไหมครับวาเลน
ต้องบอกว่าเจอของแข็งนะครับเจอของจริงเลยครับวันนี้
ก่อนหน้านี้ไปเสมอกับมหาศาลพบธีรธรรมมานะครับสำหรับวาเลน เดินหน้าทีบ โอ้โห
โอ้ย
อ้าวศอกกับเข่าครับ คนละที
จังหวะเสียบแกสวนด้วยศอกเลยครับวาเลน ต้องบอกว่าต้องลงทุนครับ
ฟ้าสุระดอกนี้ตีเหน็บเข้าใส่ครับบริเวณชายโครงวาเลนยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ
โอ้ได้เลือดเลยครับพระสุระศอกเมื่อกี้
น่าจะบริเวณโอ้โหนี่ครับเปลือกตาขวาครับ
โอ้แล้ววางแข้งซ้ายสวยครับวาเลนอ้าวสู้เข่าเลยครับ
ดูครับแผลแตกนี่จะส่งผลไหมครับ วาเลนเห็นแผลแล้วเดินลุยทันทีครับโอ้โหศอกขวาของฟาสุระ
พยายาม
วางแข้งขวา
จะเอาคืนเหมือนกันกับพาสุระ
หมุนเหลี่ยมออกมาเสียบซ้ายอ้าวได้คนละทีครับ วาเลนวันนี้ต้องบอกว่าอ้าวหมดยกสก่อนครับพักกันครู่เดียว
โอ้โห สนุกจริงๆครับ
เรายังอยู่กับ Fast Max muaythai ครับคู่มวยใน Max Ultimate ครับก่อนไปถึงคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบ Four Man Tournament ครับ เดินทางมาถึงยกที่ 3 แล้วครับ
เรามีมวยMax Ultimate นะครับ3คู่แต่ขั้นกลางไว้2คู่นะครับก็คือคู่นี้พาสุระสสนวัฒน์กับวาเรนสตาโวนแล้วก็เพชรพิบูลสขศิริพงศ์กับวันมาริโอฮวนมาตินนะครับ
โอ้โหนี่ครับดอกนี้ครับจังหวะเสียบแล้วสวนคืนด้วยศอกซ้ายครับสั้นๆนี่แหละครับ
โอ้โห นี่ครับ ศอกดื่มเลือดเลยครับเชาะเดียว ศอกติดเลือดออกมาเลยครับ
นี่เลยครับไม่ว่าจะเป็น สไตล์ยียวนกวนประสาทออกอาวุธก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเจ้าวาเลน ดูสีหน้าแววตาแกยังแม่คึกคักอยู่เลยโอ้
เอาละครับ อีก3นาทีที่เหลือครับ
เอาละครับลืมฟันยาง
อ้าว
มา ตามกันต่อครับยกที่3ยกสุดท้าย กรรมการธันวุฒิสับมือชกโอ้โหสายนำไปก่อนเลยครับวาเลน
เอา เสมอนั้นไม่มี sudden death นะครับเพราะเป็น Max Ultimate โอ้โห เอาล็อกได้ตี
โอ้โหนี่ครับพยายามจะเด้งตีฝ่ากำแพงไปเลยครับ
โอ้โห
นอกของนายในของฉันครับฟาสุระ
เอาวาเลนลุย นี่ก็พยายามจะกดแล้วฟันศอกแม่พาสุระนั้นรู้เลยครับพยายามจะล็อก วาเลนตี พาสุระเด้ง
นี่ครับแล้วสวนคืนตลอดครับดื้อจริงๆครับเจ้าวาเลนนักชกจากอเมริกาโอ้โหฟาสุระเสียบซ้ายเอาวาเลนยัดคืน
โอ้ จังหวะขวางแล้วเสียบอย่างนี้ครับพาสุระทำได้ดี
เรียกเสียงฮือฮาได้แล้วครับฟาสุระหลังจากโดนแผลแตกไปวาเลนตัดลำตัวจับในพยายามดันออกวางซ้ายโอ้โห
โอ้ย
แม่ชูดเต็มๆเลยครับ
ดูครับ แล้วมีศอกขวาสลับ แล้วนี่ครับใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับโอ้ยยอดเยี่ยมจริงๆครับ
วาเลนแม่ไม่ถอยเลยครับแม่ต่างชาติคนนี้บอกแล้วครับว่าเบอร์หนึ่งครับ
อ้าวนักชกจากอเมริกาครับแล้วนี่ครับพาสุระพยายามจะขวางแล้วแทง โอ้ยแล้วมีศอกสลับครับ
มีศอกซ้ายสั้นๆครับอาฟาสุระบดด้วยเข่าครับ กรรมการแยกมาวางซ้ายวางขวาครับเบิ้ลเข้าใส่ฟาสุระเดินเสียบเลยครับ
โอ้ยเอาละครับวงนอกกับวงใน วาเลนนั้นมีทั้งหมัดมีทั้งศอกแล้วก็มีทั้งแข้งครับดูครับครบเครื่องเรื่อง muaythai จริงๆ
แกร่งจริงๆครับวาเลนดันออกมา
โอ้ยนี่ครับเงี้ยงปลาดุกครับโอ้ย
นี่ครับ โอ้แม่ทำเอาคนไทยอายครับตีเหน็บเข้าไปฟาสุระเสียบ วาเลนสับศอกมาเดินสาดซ้าย
โอ้ยแล้ววางแข้ง โอ้ยดูครับวางแข้งได้สวยครับ
ฟาสุระยัดซ้ายได้มาหนึ่งดอกครับวาเลนเดินขยับต้อนเลยครับ
นี่ครับ
โอ้โหโอ้ย
โอ้ยสู้เข่าเลยครับดูครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับฟาสุระก็ อ้าวมาถอยโดนซ้ายตามด้วยเข่า โอ้โหแล้วตีซ้ายคาไว้เลยครับ
วาเลนยังใครเป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับนี่ครับกระโดดเข่าใส่ ฟาสุราพยายามจะตีนี่ครับ
คนละทีสองทีแหละครับคู่นี้
โอ้แกแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับวาเลน
ขยับ ดักขวาเอาคืนด้วยแข้ง
แล้วเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาโอ้เจาะล่างแล้วต่อยหมัด
โอ้โหมีครบทุกอย่างครับ กรรมการแยกออกมากลางเวทีครับ
โอ
หมดยกสุดท้ายครับ
้ สนุกจริงๆครับ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ คู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับคู่นี้ ดูครับจังหวะภาพช้าตบขวามาตามด้วยหมัดครับนี่ครับ ฟาสุราพยายามสู้ด้วยวงในวาเลนปัดเหลี่ยมแม่ต้องบอกว่าลูกนี้ครับสุดยอดจริงๆครับแล้วก็งัดเงียมาดูเข้าไปยัดเข้าไปเลยครับ
โอ้ และดูครับสวยงามครับ
โอ้โหฟาสุระในยกสุดท้ายพยายามจะบี้ในแล้วมาคุมเกมครับดูครับลีลาเย้ายวนกวนประสาทจริงครับ วาเลน
เล่นกับกล้องอีกแล้วครับนักชกจากอเมริกา
ตอนนี้คุณฟิลยิ้มแล้วครับ
โอ้โห
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับตอนนี้ แต่สุดท้ายครับคะแนนไปอยู่ที่คุณเบียร์นะครับไปลุ้นกันครับบนเวทีครับใครครับจะคว้าแชมป์
คุณผู้ชมครับศึก Max Ultimate นี่มันสะใจจริงๆเราไปฟังเสียงคุณผู้ชมใน stadium นะครับ มันไหมครับพี่น้อง สุดยอดจริงมันขนาดนี้ต้องมาลุ้นครับว่ารางวัลโบนัส หรือซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue corner, Red corner, bonus ปุ๋ยโฟร์แมน ได้โบนัสทั้งคู่ครับ รับไปคนละ 5,000 บาท เอาละถึงเวลาสำคัญครับ และผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action and the winner is Red corner ฟาสุระสอสอนวัตโอ้เรียกเสียงเชียร์ได้ทั้งสนามเลยครับ สุดยอดจริงๆ ฟ้าสุราสสนวัตรจากเมืองย่าโมนครราชสีมาครับ เอาละครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนคู่หน้าศึก Max Ultimate ครับไทยปะทะสเปน Next Fight Max Ultimate Thailand vs Spain นี่คือศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด Max muaythai